ในทุกเช้าเมื่อแสงแรกทะลุผ่านหมอกบางที่อาราม พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตด้วยท่วงท่าสงบ สังขารที่เดินไม่ต่างจากคนทั่วไป แสดงให้เห็นอนิจจัง ทุกก้าวคือการเปลี่ยนแปลง แม้ผลไม้และข้าวในบาตรจะเป็นของชั่วคราว ก็ยังหวนกลับสู่ความไม่เที่ยง เมื่อฉันน้อมรับความจริงแห่งชีวิตแล้ว จะรู้ว่าทุกข์อาจเกิดได้จากการยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป หัวใจจึงเป็นอิสระจากความเจ็บปวด ตลอดวัน ทรงทำภาวนาขณะเดิน จับลมหายใจเป็นสหาย แทนที่จะถูกวอกแวกด้วยความอยาก สุขภาพใจกลับแข็งแรงยิ่งขึ้น สังเกตความคิดและความรู้สึกผ่านอนัตตา รู้ว่าจิตไม่ได้เป็นของใคร คนในวัดทำกิจวัตรประจำวัน เช่นรดน้ำต้นไม้ ตักน้ำล้างหน้า หรือกวาดลานวิหาร ล้วนเป็นสมาธิในชีวิตจริง เมื่อใดที่จิตนิ่ง สติแจ้งชัด ทุกข์ก็ไม่อาจครอบงำ ค่ำคืนก่อนพักผ่อน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราตั้งสติไตร่ตรองอริยสัจสี่ เข้าใจความจริงของชีวิต รู้จักปล่อยวาง แล้วพบว่า แม้ราตรีจะมืดมิด จิตใจเรายังส่องประกายดุจดวงประทีปในยามค่ำคืน เพราะชีวิตเป็นการเดินทางที่มิอาจหยุดนิ่ง หากเรายึดหลักไตรลักษณ์เป็นเข็มทิศ ทุกการทำงาน การเรียน การพักผ่อน จะกลายเป็นธรรมะที่คอยชำระจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นเสมอ